อุ้ย เกินไป
แกตาย ดู โอ้
ซื้อมาซะเยอะเลยโอ้โหด่าน <laughs>
หนานี่อุดมไปด้วยพาเรส
ด่านที่เหมาะกับเธออย่างยิ่ง
I found something หายไปแล้ว สวัสดี เอ้า หายไปไหนอะ
Hello, how are you today?
โอ้โห ใครแม่งมือบอล เอ้า เออ อ้าวห้องตันดีใจด้วยเด้อ
ไอ้เซอร์ก็หนีไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมันยังมีหน้าแสบเพื่อนอีก ว้าย
Hello, how are you?
ตอนนี้เซอร์น่าจะ ไม่มีหัวใจ เสียงใครเลย
ไม่ได้เสียงเลยเสียงพับกระดาษ
เธอตดเหรอ
ฉันพับกระดาษ
ฉันเบื่อเธอ
เลิกคบไหม
ไม่
แต่ฉันจะแบบว่าเอ้ยดีใจด้วยเธอไม่ได้มีเพื่อนเยอะ
นี่ ฉันก็จะใช้เงินแก้ปัญหา
เพื่อนเธอแต่ละคนไม่มีใครดีเท่าฉันหรอก เชื่อมั่นได้เลย
ใครมันมือบอลวะ ขอดูหน้าหน่อยสิ เมย์ได้แขวนไปยังวะเสียเวลาจิ้ม ยัง ไม่ด็อกเห็น อ๋อ โอ้ก็ยังแม่นอยู่
เธอทิ้งไว้ โอ้เธอทิ้งหนามไปเต็มเลยอะ
มันคือร่องรอยบาป ที่ต้องชดใช้ เพราะว่าฉันคือ The Executioner
อ้าวทำไมคนนี้วิ่งมาให้ตีอะ
เขาน่าจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจฉันมั้ง ด้วยผลของ perk เพจติง ทางขวา เขาเลยไม่มีหัวใจเหมือนฉันเลย ฉันไม่มีหัวใจนะเธอรู้ยัง
อ๋อขอบใจนะที่บอก
จะมีหัวใจหมู ดาร์กเน็ตไม่ทำงานเสือมัน <coughs> แก่ไปแล้ว โดนแน่นอน โอ้โห ชิบ ใครว่า ไปไหน อุ้ยปล่อยชาร์จ คอเด็กก็ฉลาดนะเนี่ย
ทำไมอะ
ก็เมื่อกี้ฉันปักดาบลากตามไงถ้าเกิดวิ่งทางตรงปล่อยต่อแล้วมันก็จะโดนพลังฉันพอดีมันเลยต้องวิ่งกลับมาหาฉัน
นะ
แล้วฉันก็เลยแก้ทางโดยการยกดาบขึ้นมาแทน
โอเคฉันรู้แล้วว่าเป็นคนเธอเป็นคนไม่ปล่อยเรี่ยราด
เข้าใจไหม ฉันไม่ค่อย ฉันเป็นคนปล่อยถูกที่ถูกทาง
เทเรียราด
สรุปคนไหน ไม่มีเสียงหัวใจฉันบ้างวะ แกตาย โอ้ The Thrill of the Hunt ตายแต่ต้นเกม ไม่สนุกเลย อ้าวสวัสดี โอ้ยไม้ เนี่ยมันเอาหน้าถูตัวฉันน่ะฉันเขิน เนี่ยตายแล้ว ให้เขาได้เล่นก่อน ไหนๆเราก็จะชนะแล้ว เราต้องเล่นตัวนิดนึง เธอ
ตัวนิดนึงเป็นตัวเล็กตัว
ไปทำ quest ก่อน ไม่ทำ quest เลยทำ อีเวนต์
เป็น เอ้ยทำไมพูดจาอย่างนั้น
จะไม่ได้พูดว่า bitch ซะหน่อย
พูดจาไม่ดี
เอ้า ด้วยพลัง Pyramid head กับตัวมันเองแล้วก็พลังของอีเวนต์ มันเลยกลายเป็น
อีเวน
ชิ ไม่โดนนะ เครื่องเหม็นยังไม่ได้แกะเพจติงเลยทำไมมันไม่ได้ยินเสียงวิ่งมาหาเราอย่างเงี้ยนะ ก็ดีใจอยู่ว่ามีแต่คนวิ่งมาหา
อีซิง
แค่ตายเดดฮาร์ด คนนี้ก็ตายแล้ว รอว่าจะโดด หูฟังกูดี อะไรยังไม่ได้ว่าเธอซะหน่อยจริงๆ
ยังไม่พูดอะไรเลย
เธอไม่ได้กวนฉัน เธอฉันไม่ได้ว่าเธอ
ว่าฉัน
เฮ้ย นี่ไงแผนโนที่ว่ามาใหม่ตอนโมเลเมื่อกี้ปกติมันจะมีอะไรมาบังแต่ตอนนี้คือมันเอาออกให้มันเห็นได้ชัดเจนแล้วโคตรเจ๋งอ่ะ <coughs> ปลดปล่อยการหลอกหลอน อ้าว <laughs> มีคนอยู่จริงๆเหรอ เฮ้ยยังแก่อยู่อีกเหรอ มันจะดื้อไปที่ไหน ครับ ชิ กะเร็วไปนิดนึง เมียน้อย เหยียบมาเร็วเหยียบมา เหยียบบาปเร็ว เอ้ายังไม่ตายเหรอ อืม ไม่ได้เอา add-on เพิ่มเลยวิ่งมา ไม่งั้นปล่อยไปละ แต่ตากันดีป่ะ
ดีมาก
หูก็ดีด้วย
ๆหูอะไรนะ
หูก็ดี
อ๋อโหโห
จริงๆแล้วหูไม่ดี
จริงหรือเปล่า
ไม่จริง ดูทุกวันเลย
โห สับแค่นั้นนะจบแล้ว
ทำไมอ่ะ จะให้สับเป็นชิ้นๆเลยเหรอทำไมจิตใจมันอำมหิตโหดเหี้ยมขนาดนั้นนะ
แอนิเมชันน้อยมากอ่ะ
ก็มันเป็นมินิโมลี โอ้ย ใช่เอ๋ กูเห็นนะ น้องล้มตายคาที่นี้แหละ หนีไปไหน
อุ้ยเกินไป
ก็ส่งก็เป็นจุติร้อยเนาะฉันไม่ได้เล่นแบบ AFK แล้วหน่อย ฉันก็ยังเก่งอยู่ ทำไมเธอทำหน้ากันด้วยอ่ะ
เธอยังไม่ทำอะไรเลย หน้าตาฉันแบบเชื่อถือเธอมากเลยนะ
เธอรู้หรือยังว่าถ้าเซอร์เหลือคนสุดท้าย เราจะสามารถโมลีเขาได้โดยที่ไม่ต้องเอาโมลีมา จงดู
จริงเหรอ
เราจะเมอริทุยเราจะโมริเฟิงหมิวอย่าง หล่อๆ เอา วี
สะบัดเมาส์มั่วเวอร์
วี ฉันเขิน ทำไมคนเรา มีผ้ากันได้ กูไม่ได้ออกเดทฮาร์ด อยู่ไหนวะ ดำปี้เลย
อ่ะมันน้อยไปอ่ะ
เห็นไหมคิวได้เลย
เออ เออ แบบนี้เราค่อยสะใจหน่อยเว้ย
เย้
ได้คลิปแล้วเย้ ลงพรุ่งนี้เลย
ลงมาไม่ต้องตัดแล้วได้เลย
And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over. And I will not forget those who let me down.